โดยท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนนะคะ โดยมีนโยบายหลาย ๆ นโยบายที่จะลงมาในเรื่องของอำนวยความสะดวกผู้ปกครองนะคะ โดยรวมถึงสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่สำหรับเด็กที่เรียนในโรงเรียนนะคะ เบื้องต้นจากการลงไปสำรวจทั้ง 11 โรงเรียนเนี่ยเราเห็นถึงสภาพปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคาร หลังคาที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่ว ฝ้าเพดานต่างๆ รวมถึงห้องน้ำ ทางทีมงานเองก็ได้ คุยกับทางท่านผอ.ทุกโรงเรียนนะคะ ทั้ง 11 โรงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำ ในส่วนของการสรุป สิ่งที่เราได้สำรวจแล้วก็พูดคุยกับทางท่านผอ.ทั้ง 11 โรงนะคะ ตอนนี้ก็มีข้อสรุปว่าเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องของการซ่อมหลังคาอาคารเรียนต่างๆ ที่มีปัญหา เพราะว่าอันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดในโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำต่างๆ ซึ่งบางโรงเรียนมีไม่เพียงพอบางโรงเรียนมีแต่ว่าสภาพชำรุดเสียหาย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขนะคะ โดยในส่วนนี้เองเนี่ยก็ เราหลังจากทำสำรวจแล้วเนี่ยภายในวันศุกร์นี้เราก็จะได้แบบรูปแบบของอาคารเรียนที่หลังคาที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้กับทุกๆโรงเรียน เพราะว่าเราเป็นลักษณะอาคารที่มีแบบเหมือนกันทุกโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลที่เราจะนำไปใช้ แก้ไขปัญหาได้นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ในส่วนของเรื่องของสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็จะใช้งบประมาณของเมืองพัทยา แต่หลักๆเนี่ยตอนนี้เราได้สำรวจแล้วแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มี ในส่วนของเงินสะสมของแต่ละโรงเรียนเนี่ยที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ ต่อจากนี้ก็คือก็คงต้องให้ทางท่านผอ.แต่ละท่านเนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยเชิญประชุมเพื่อที่จะ นำเรื่องของแบบต่างๆไปเข้าที่ประชุม แล้วก็จะได้ข้อสรุปว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีความพร้อมที่จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่นะคะ ก็จะจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังนะคะ เพราะว่าแต่ละโรงเรียนก็มีปัญหาที่แตกต่างกัน ก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขให้เห็นความเปลี่ยนแปลง โดยเร็วที่สุด <laughs> เปิดเทอมนี้อาจจะไม่ทัน เพราะว่าส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของโครงสร้างนะคะ ต้อง มีการประเมินมีการหาผู้รับจ้างที่จะมาดำเนินการแต่ละโรงเรียน เพราะว่าแต่ละโรงเนี่ยก็มีอาคารค่อนข้างเยอะบางโรงมี 4-5 อาคาร ซึ่งเป็นปัญหาพร้อมๆกัน โรงเรียนหนึ่งอาจจะมีสัก 3-4 อาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องดูก่อนว่าอาคารไหนเร่งด่วนจริงๆ อันนี้อาจจะดำเนินการก่อน เริ่มจากจุดเล็กๆที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กๆดีขึ้นก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของมาตรฐานการเรียนการสอนเนี่ยถือว่าคุณครูได้ทำหน้าที่ของแต่ละท่าน แล้วก็เห็นว่า แต่ละโรงเรียนเนี่ยเรามีทักษะมีความเด่นของแต่ละด้าน ไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนจะเด่นเรื่องเดียวกันหมด บางโรงเรียน มีทักษะในเรื่องของดนตรี เรื่องของกีฬา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นอกเหนือจากการสำรวจสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยเราสำรวจเรื่องความพร้อมของแต่ละโรงเรียนด้วยซ้ำว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีทักษะเฉพาะด้านไหนที่ต้องการที่จะสนับสนุนเป็นพิเศษนะคะ อันนี้เราคงจะต้องแยกเป็นโรงเรียนโรงเรียนไปนะคะ แล้วก็โรงเรียนเมือง 11 ตอนนี้เราก็จะเตรียมที่จะเป็นโรงเรียนต้นแบบ ก็ถือว่าเป็นอีกนโยบายหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการนะคะค่ะ